สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักหาแนวทาง สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ที่กำลังรับชมในตอนนี้นะครับผม เป็นไงกันบ้างเอ่ย หลังจากผลหวยออกนะครับผม วันนี้เรามีสูตรวิ่งบนที่ยังเข้านะครับผม มาให้ชมในงวดวันที่ 1 ตุลา 2567 นะครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับผม มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เราก็มาตามกันต่อนะครับผม ตามกันต่อครับผม มาดูงวดแรกที่นำเสนอนะครับผม สำหรับสูตรวิ่งบนนะครับผม ได้ 3 กับ 6 นะครับผม ออกไปที่ 626 นะครับผม ก็เข้าไปที่เลข 6 นะครับผม งวดถัดมานะครับผม งวดถัดมาได้ 1 กับ 4 นะครับผม ผลให้ออก 481 นะครับผม ก็เข้าไปทั้ง 4 ทั้ง 8 ทั้ง 1 นะครับผม งวดถัดมานะครับผม ได้ 2 กับ 5 นะครับผม ผลให้ออก 598 ครับผม ก็เข้าไปที่เลข 5 นะครับผม ก็ลุงอินก็ขอฝากช่องด้วยนะครับผม ช่องน้องใหม่นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม งวดถัดมาได้ 3 กับ 6 นะครับผม ผลให้ออก 116 นะครับผม ออกเข้าไปที่เลข 6 หลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมาได้ 0 กับ 3 นะครับผม ผลให้ออก 690 นะครับผม ก็เข้าไปที่เลข 0 ครับผม งวดถัดมาได้ 5 กับ 8 ครับผม ผลให้ออก 593 นะครับผม ก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผม เลข 5 งวดถัดมาได้ 25 ผลให้ออก 504 นะครับผม ก็เข้าไปที่เลข 5 นะครับผม งวดถัดมาได้ 2 กับ 5 นะครับผม ผลให้ออก 503 นะครับผม ก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผม งวดถัดมาได้ 0 กับ 3 นะครับผม ผลให้ออก ขอไปกล้องขยับ336นะครับผมเข้าไปที่หลักร้อยเข้าไปที่หลักสิบบนนะครับผม งวดถัดมาได้8กับ1นะครับผม ผลให้ออก041นะครับผม ก็เข้าไปที่เลข1หลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมานะครับผมงวดถัดมาได้7กับ0นะครับผม ผลให้ออก867นะครับผม เลข7ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมานะครับผม ที่0กับ3นะครับผม ผลให้ออก606นะครับผมซึ่งสูตรนี้ก็ผ่านสัญจรนะครับผม วันนี้ก็มาเข้าอีกนะครับผม งวดล่าสุด งวดวันนี้นะครับผมงวดหวยออกวันนี้นะครับผม ได้3กับ6นะครับผม ผลให้ออก662นะครับผมพอเข้าไปที่เลข6หลักร้อยเข้าไปที่เลข6หลัก10นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมสูตรกันนะครับผม มาชมสูตรกันนะครับผม ออก6 6 2นะครับผมก็เข้าไปที่เลข6นะครับผม สูตรนะครับผมเราจะใช้หลักหมื่น1ครั้ง หลักหน่วยบน2ครั้ง หลักสิบล่าง3ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับผม หลักร้อยครั้งที่1 4ครั้งนะครับผม หลักหน่วยครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่2 1ครั้งหลักสิบครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2 1ครั้งนะครับผม แล้วก็มาบวกหลักหน่วยครั้งที่3 4ครั้งบวกด้วย4คงที่นะครับผม ผลบวกมากตัวผมเขียนไว้ข้างบนนะครับผม เดี๋ยวเรามาบวกกันเลยนะครับผม ก็ จะไล่เรียงสูตรที่เข้า ลงไปให้ก่อนนะครับผมประมาณ3สูตรนะครับผมแม่นๆนะครับผม สูตรก็บอกไว้แล้วนะครับผมบวกเลยนะครับผม4บวก2บวก4นะครับผมบวก0นะครับผมบวก9นะครับผม บวก0นะครับผม บวก8นะครับผม บวก 7 นะครับผม บวก 9 นะครับผม บวก 4 นะครับผม บวก 0 นะครับผม เท่ากับ 47 นะครับผม 47 เท่ากับ 47 ก็ได้เลข 7 นะครับผม ได้เลข 7 7 บวก 3 คงที่นะครับผม ก็ได้เลข 0 นะครับผม เราก็มารอผลนะครับผม ได้ 7 กับ 0 นะครับผม 7 กับ 0 นะครับผม เราก็มารอผลนะครับผม งวดวันที่ 1 ตุลาคม 67 นะครับผม ก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาตามเคยนะครับผม ลุงอินก็ขอฝากช่องเล็กๆ 67 เขียนผิดแล้วขออภัยท่านผู้ชมนะครับผม มันต้อง 667 ครับผม โอ้ เขียนแต่เลข 6 นะครับ งวดหน้าก็จะลงสูตรวิ่งอีกสูตรนะครับผม ก็ใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผม ขอขอบพระคุณที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดถูกใจนะครับผม ลุงอินก็ขอกราบลาท่านผู้ชมนะครับผม กราบลาท่านผู้ชมนะครับผม ลืมนะครับผม เผื่อท่านอยากได้สูตรนะครับ ขอให้แคปแป๊บนึงนะครับนะ ลุงอินก็ขอกราบลานะครับผม สำหรับคืนนี้นะครับผม สวัสดีครับ